Action
สวัสดีค่ะ และพบกับนุ่นนะคะในอาสาพาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะพาทุกคนไปดูนี่เลยค่ะ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาหรือหอดูดาวแห่งชาตินั่นเองค่ะ ใครที่อยากดูแล้วนะคะ เดี๋ยวตามนุ่นมากันเลยค่ะ ตามมาเลย
เจอแล้วเจอน้องปาย
เจอแล้วขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ มานี่เลย
น้อง ไม่น้อง
ชื่ออะไรคะ
น้องปายบอกว่าฮะ
ชื่ออะไรนะ ปลายค่ะ ชื่อน้องปลายมาจากโรงเรียนอะไรคะ
ชาวิทยาค่ะ
มาชื่อมีชื่อเต็มไหม
ชำป่างามวิทยาคม
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ไปสองที่ สนุกมาก สนุกมากแต่แล้วได้ความรู้อะไรไหมคะ
ได้ค่ะ
เกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับ เอ่อปศุสัตว์แล้วก็ ผักอะไร
อ๋อโอเค ชอบใช่ไหม ถ้ามีให้จัดอีกจะมาไหมคะ
มาค่ะ
โอเค น้องบอกว่าน้องมานะคะ
เอขอบคุณน้องปายค่ะเอาไปกันต่อ
ปะ ในนี้นะคะก็จะมีเกี่ยวกับพวกดาราศาสตร์ทั้งหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาจะมีเขาเรียกว่า
อันนี้คืออะไรไม่รู้
อันนี้เขาแสงที่เราเห็นจริงๆมีสีอะไรนั่นเอง
อ๋อแสง
อันนี้ก็จะเป็นแสงในหลอดทังสเตนนะคะ กับหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ ที่เราใช้กันอยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ดาราศาสตร์แสงกับการค้นพบทางดาราศาสตร์
อ่า ไปครับ
ที่นี่ถือว่าค่อนข้างเอ่อมีเก็บความรู้ค่อนข้างเยอะมากเกี่ยวกับทางดาราศาสตร์ ตรงนี้ก็จะเป็นการหักเหของแสงเนาะ ใครที่แบบว่าอยากรู้เกี่ยวกับการหักเหของแสงก็สามารถเข้ามาดูที่นี่ได้เลย มาเราไปกันต่อ
เออเราเจอ
นี่ไง
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้อง
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์
ๆอันนี้ทำอะไรอยู่
ทำอะไรเอ่ย ทำแสง อ๋อ เป็นการรวมสีของแสงใช่ไหม
อันนี้เหมือนเหมือนยิงปืนใหญ่อยู่ไม่ใช่นะ <laughs> อาจจะเป็นยังไงไหนลองยิงให้ดูหน่อย
ลองยิงให้ดูหน่อย
อันนี้คือการรวมแสงอ๋อ
เหมือนเหมือนช่องช่องอะไรเอ่ย
อันนี้อะไร ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณไม่ใช่
ยังไม่ได้สัมภาษณ์น้องเลยชื่ออะไรคะ
อ่าโอเคโอเค
หลัง มาจากโรงเรียนอะไรคะ
อย่างเรียนชำงามวิทยาคม
สนุกไหมชอบไหมถ้าถ้ามีให้มาอีกมาแสดงว่า
มาอ่าขอบคุณค่ะ
บ้านเราไปดูกันต่อ
นู่นนู่นนู่นน้องกันน้องกันน้องกัน
ทำอะไรเอ่ยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มทำอะไรเอ่ยขอสัมภาษณ์หน่อย ทำอะไรอ่ะทำอะไร มาจากโรงเรียนอะไรชื่ออะไรชื่ออะไร มาจากโรงเรียนอะไรคะ ชำป่างาม สนุกไหมชอบไหม ชอบ ถ้าให้มาอีกมา มานะ
หมายถึงชอบชอบพี่เขาใช่ไหมคะ
ชอบพี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่น้องไม่คิดด้วย
ไม่ใช่น้องบอกไม่ใช่
<laughs> น้องปฏิเสธเลย
บ้านเราไปที่อื่นกันต่อ สัมภาษณ์น้อง
อ่ามาดูสาวๆกันบ้างมาดูสาวๆกัน
เห็นได้กินแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
ชื่ออะไรคะ มาจากคนนี้ ชื่ออะไร เปิดได้ ชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไร ชำชำปากงาม
ชำป่างาม
ไปถ้าไม่ไปไหนมา โอเคไปกันค่ะ
อ่าโอเค
ขอบคุณ
bye bye เอาทีนี้ bye bye อะดูเอา
บ๊ายบาย
กายเร็ว
คุณจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อ
อ่า
เอาถ่ายไม่ได้เด้อ
น้องเขาบอกว่า อะไรจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อไปอยู่บนดาวเคราะห์ต่างๆอ่ะ
อ่าได้แหละ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ้าว
เออเลย
เอา เอา อ่ะเดี๋ยวให้ให้นุ่นขึ้นไปยืน
ได้ค่ะ
คุณจะมีน้ำหนักเท่าไหร่เมื่ออยู่บนดาวเคราะห์ต่างๆอันนี้เรามาดูบนดาวเคราะห์โลกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาบนโลกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาบนโลกก่อน
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้คือน้ำหนักสี่สิบหก
น้ำหนักขึ้นอ่ะ
อ่ะถ้าเราอยากน้ำหนักเบาเราต้องไปอยู่บนบนดาวไหนคะ
ดวงจันทร์
ต้องมาอยู่บนดวงจันทร์ เจ็ดจุด
เก้าเก้า
เก้าสามเจ็ดจุดเก้า
เก้าเก้าเอาเก้าสาม
เอาเก้าสาม อ่ะถ้าเราอยากน้ำหนักเบาให้เราไปอยู่บน
ดวงจันทร์ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อตั๋วขึ้นดวงจันทร์เลยค่ะ
ดวงจันทร์ค่ะ โอเค อ่ะเชิญน้องๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ
น้ำหนักตุ๊กตาไปร้อยกว่า
อันนี้คืออะไร
เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ มีการปิดน้ำหนักแล้วด้วย เหมือนเป็นรูปแบบเกี่ยวกับ
เป็นเนบิวล่าอ๋อ นี่ไง Hubble Space
Hubble Space
อ่า
มุมนี้ถ่ายรูปสวยค่ะ ถ้าแสงดีๆจะถ่ายรูปสวยมาก น้องๆคนไหนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ มามุมนี้สวยมาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปกัน มีน้องๆอยู่ด้านหน้านะคะ
เดี๋ยวน้องๆก็บอก
นี่อุกกาบาต
อุกกาบาตแห่งยามโก
อันนี้คืออะไรไม่รู้
นี่เป็นชุด ชุดนักนักบิโด
อ่า ชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วหน่อย เออ อ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันบ้าง ไปฝั่งนู้นกันบ้างค่ะ อันนู้น อันนู้นคืออะไรไม่ไม่รู้ เข้าไปดูกันดีกว่า
ไหนเข้าไปดูหน่อยค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นแม่หมอพยากรณ์ไม่ใช่
เป็นแม่หมอเหรอกาย
เอาเอา
เออนี่ไง
อันนี้เขาให้ดูนี่ไงการโคจรของของดาวฤกษ์
ยังไงหมุน กายอย่าหมุน
มันหมุนวงวงรอบดาวโลกแล้วจะหมุนตาม
อ่าเอาอย่าใจเย็นๆลูกอย่าเพิ่งตีกัน
ย้อน
อ๋อมีปุ่มไม่กดอีก
ไหนวะ
เอาไปดีกว่า
ไปดีกว่า
น้องๆไม่รู้ด้วยเด้อ
ฟังไหน
อันนี้น่าจะเป็นหอดูดาวแล้วนะ
อันนี้น่าจะหอดูดาว อ๋อ นี่ไงใช่ ไม่ทันละ <laughs> มาแล้ว
ไปแล้วไม่ทันแล้วไปแล้ว
อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างใน อันไหนทางเข้า entrance เข้าด้าน ต้องเริ่มเข้าทางด้านไหน อ๋อ อันนี้
มาใหม่ละ
ตอนนี้อยู่กับพระธาตุแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่
เกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับดาราศาสตร์ค่อนข้างเยอะ
อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นแบบเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอวกาศอะไรอย่างนี้ อ่า อ่ะ เรามาดูน้องๆ ไหนขอท่าโพสสวยๆหน่อยได้ไหมคะ
ได้เดี๋ยวโพสให้ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ดีค่ะ อันนี้เรามีมีมีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยมีของเล่นด้วย
เฮ้ยมีของเล่น
ดูสนุกนะ
ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ ขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ แป๊บนึง ได้แป๊บนึงได้
<laughs> ไม่ประเด็นคือตอนนี้จะหยุดยังไงก่อน อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อ
มาหยุดให้มาหยุดแล้ว อ่ะหยุดแล้ว
แบบ normal
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่านะคะ ตอนนี้ <laughs> ลงมาเถอะน้ำหนักเธอเกินหรือเปล่า
มันไม่ไปเลยอ่ะ
<laughs> ได้อยู่นะ
หยุดหน่อย
ไปแล้วไปดีกว่า
ไป อันนี้เป็นโซนสามโซนสามมาไปโซนสาม Moon to Mars มาคือดาวอะไรคะ มาคือดาวอะไรคะ Mars
มามันคือไอ้นี่เปล่า
การไปสู่อวกาศ อ่าใช่ อ่า อันนี้น่าจะเป็นสถานีจำลอง
มา mission
เดี๋ยวตอนนี้เราขอเดินเดินชมก่อนนี่ไง นี่อ่ะเดี๋ยวให้พี่นุ่นเดินนำ เป็นภารกิจ
เอาเก็บไปดูอวกาศ
จำนวนภารกิจทั้งหมดอ่ะใช่สี่สิบแปดภารกิจนี่
สวยนะ
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปโซนสี่กันต่อค่ะ
Martian Environment
อันนี้จะเป็นดาวโลกกับดาวอังคารนี่
น้องๆกำลังเล่นอยู่
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักแล้วก็อุณหภูมินะคะ
มันจะเป็นถ้าเราไปอยู่บนดาวอังคาร
เออ ก็จะเป็นยังไงก็ลองไปดูนะคะ
บอกอายุ บนโลกเราสิบหกปีไปอยู่บนนั้นแปดปี
ถ้าเลือกได้อยากดูบนดาวไหน
ดาวอังคาร
<laughs>
อายุน้อย
ไอ้นี่เรามาเจอกลุ่มน้องๆกลุ่มด้านหน้าแล้ว
ลดไปแปดปี
ลองถามน้องๆสิว่าถ้าเลือกได้เราอยากอยู่บนดาวอะไร
ถ้าเลือกได้อยากอยู่บนดาวไหนคะ บนโลก บนโลกเราก็อยากอยู่บนโลก
ใครไม่อยากอยู่บนโลกปะ
แต่ถ้าเราเราอยู่บนโลกอ่ะเราอายุสิบหกปีแต่ถ้าเราไปอยู่ดาวดวงเอ้ยดาวอังคารเราอายุแปดปีนะไปอยู่ดาว
ดาว
ดาวอื่นก็ได้ ดาวอื่นไปอยู่ดาวอื่น
อ้าว <laughs>
ไปไปอยู่ดาวอื่นก็ได้ไป หมดแล้วเดี๋ยวเราไปตรงไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ท้องฟ้าจำลอง
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท้องฟ้าจำลองว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปดู ตรงนี้
อันนี้คือ อันนี้คือที่ไหน
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ท้องฟ้า <laughs> ท้องฟ้าจำลอง
ตอนนี้เราได้เข้าไปดูในท้องฟ้าจำลองแล้วนะคะใครที่สนใจใครที่สนใจก็สามารถมาดูได้ที่หอดูดาวแห่งชาติ
อันนี้กดแล้ว
เข้ามา
อ่ะเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
มา ใครที่สนใจก็มาได้นะคะแต่ขอตัวไปดูดาวก่อนว่ามันจะสวยขนาดไหนแต่ใครสนใจก็ตามมาแล้วกันนะคะบ๊ายบาย